TikTok ประเทศไทยนี่นะครับเราไม่ยอมรับความจริงกัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏการสื่อมวลชนที่ตีข่าวเนี่ยเป็นละครลวงโลกทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่ข่าวน้องชมพู่แล้วทุกวันนี้ไม่มีใครตามใครฆ่าน้องชมพู่มีจริงหรือเปล่าไม่มีใครสังเกตนะครับ มาถึงแตงโมโอ้โหเต้พระราม7เต้พระราม6ออกมาใหญ่เลย อัจฉริยะก็บอกว่าจะตายกันทั้งบางโรงพักนนทบุรี ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่จบลงไปก็เป็นแค่ปรากฏการณ์ ในทางสังคมเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ วันนี้ก็มีปรากฏการณ์อีกแล้วครับท่านที่เคารพโจ๊กอัคนี ในที่สุดก็มาเปิดเผย เปิดกันไปเปิดกันมา โดยไม่ได้ไปเจาะเลยว่าหมายจับมาตรา 66 เนี่ยผู้พิพากษาจะทิ่มตูดหมาไม่ได้ผู้พิพากษาเขามีออนไลน์มีคอมพิวเตอร์ต้องรู้ว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติพันตำรวจเอกภาคภูมิเขาเป็นตำรวจ เหมือนกับที่มันมาจับผมนั่นแหละออกหมายเรียกมาเขียนใครก็ไม่รู้ผมก็เลยด่าแม่มันไปตำรวจแล้วไปแจ้งจับมันเลยคดีหายแล้วอ่ะแจ้งจับอธิบดีกรมที่ดินไปนั่งเป็นรองเลขาธิการนายกอยู่กี่ปีแล้วอ่ะ อัยการสูงสุดก็ทุจริต ตรงนี้ผมฟันธงเลยว่า รัฐสภานั่นแหละอ่อนแอ พรรคการเมืองนั่นแหละอ่อนแอทุกพรรคแหละ ทั้งรัฐบาลฝ่ายการเนี่ยเพราะตัวเองหวงผลประโยชน์ของตัวเองสวสวายยิ่งสกปรกใหญ่เลย สวิงกิ้งนายสิบทหารตำรวจผีครับที่บ้าน เสร็จแล้วลงมติกันเองบอกไม่ผิดจริยธรรมไอ้สวพี่กิตไปจะชกพระอยู่แล้วมันก็ลงมติกันว่าไม่ผิดจริยธรรม ตอนนี้ประธานรัฐสภาก็ทำท่าว่าจะลาออกแล้ว เพราะอะไรเพราะข้อบังคับจะมาขัดรัฐธรรมนูญได้ที่ไหนอะศาลรัฐธรรมนูญเอาระเบียบกองทัพบกเหนือรัฐธรรมนูญได้ยังไงมันขัดคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด พีรพันธ์แหมดีใจกันใหญ่มันศาลปกครองกลางอะศาลปกครองสูงสุดให้จ่ายฮบเวร 27,000 ล้าน ผู้พิพากษาก็ต้องรับผิดชอบสิ ผู้พิพากษาทุจริตนะถ้ามาหักล้างคำพิพากษาและมีชื่อพีรพันธ์ที่ไหนการรถไฟเขาโต้แย้งไปก็เหมือนบางพลีบางนา ข้อมูลเหล่านี้ถ้าคณะกรรมาธิการของรัฐสภาเข้มแข็งประชาชนก็ตาสว่าง แต่ทุกวันนี้เห็นไหมพอต่อจาก สุขวิมลเป็นผบ.ตร.แม้มีการพบเฮโรอีนแล้วผมโฆษกกรรมาธิการยาเสพติดบอกตั้งนานแล้วมาตามที่สน.ตลิ่งชัน300 ล้านมันไม่ให้ดูไอ้ผู้กำกับหนีเลยครับ ขอ 3-4 ครั้งมันไม่ให้ดูของกลางก็แสดงว่าของกลางยาไอมันเอาไปไหนเสียแล้วหรือกลายเป็นฐานทศกรเสียแล้ว ความจริงเหล่านี้แหละที่สื่อทางเลือกอย่างผมพยายามขยาย